อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและการต่อนกเขาทุกท่านครับ ถ้านกเขาเรานะครับ ไม่สบาย นะครับ หรือป่วยนะเป็นโรคต่างๆนะครับ นกของเราก็จะมีอาการตามมานะครับ เช่น เหงา นะครับ มีน้ำมูก ตาเปียกนะครับ ขนพองนะครับ และสุดท้ายอาจจะเสียชีวิตในที่สุด นะครับ โรคเหล่านี้นะครับสามารถแก้ได้นะครับ แต่ต้องแก้ให้ทันเวลา นะครับ โดยอาจจะใช้ยาปฏิชีวนะหรือยาสมุนไพรนะครับ เข้ามาช่วยรักษา นะครับ แต่สิ่งที่ผมนะครับ จะนะครับนำมาเสนอต่อไปนี้นะครับ เป็นยาที่ หาซื้อได้นะครับ ตามร้านขายยาทั่วไป นะครับ หรือร้านขายยานะครับ สัตว์เลี้ยงโดยตรง ที่เราเรียกว่า ยาปฏิชีวนะนะครับ ที่จะเอามารักษานะครับ อาการของนก นะครับ เขานะครับ ให้หายขาดนะครับ จากโรคร้ายนะครับ ไปดูกันเลยครับผม หนึ่ง ยาไบโอ บี สิบสอง ครับ เป็นยานะครับ ผงนะครับ ชนิดละลายน้ำนะครับ ให้จำพวกสัตว์ปีกกิน นะครับ เช่นนะครับ ไก่ เป็ด นะครับ รวมไปถึงนกเขาใหญ่นะครับ ของเรานะครับ ก็ สามารถ กินได้ นะครับ สรรพคุณนะครับ แก้อาการเครียดของนก ในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับ หรือนกเครียดจากการเดินทางนะครับ เปลี่ยนสถานที่อยู่ใหม่ หรือนกไม่สบายเช่นเป็นหวัดนะครับ มีน้ำมูกไหลออกมา ถ้าปล่อยไว้นะครับ ก็จะทำให้นกเราเนี่ย เกิดอาการซึมเศร้านะครับ และอาจตายได้ นะครับ ดังนั้นนะครับ ยาไบโอ บี สิบสอง นะครับ เราควรมีไว้ติดบ้าน นะครับ เพื่อเกิดอาการเหล่านี้นะครับ เราก็จะสามารถ แก้ปัญหานะครับ ได้ทันท่วงที นะครับ สอง น้ำมันตับปลา เป็นชนิดเม็ด นะครับ จับป้อนนะครับ ให้นกนะครับ ได้เลย นะครับ สรรพคุณนะครับ ช่วยบำรุงขนนะครับ ช่วงนกถ่ายขนนะครับ เมื่อขนออกมานะครับ จะมีความมันวาวนะ เป็นธรรมชาติ ครับ และร่างกายนะครับ นกก็จะสมบูรณ์นะครับ แข็งแรง ถ้าให้กินนะครับช่วงนกถ่ายขนเต็มแล้วนะครับ นกเราพร้อมที่จะออกศึก นะครับน้ำมันตับปลานี่นะครับก็จะช่วยให้นกเรานี่คึก ครับขยันนะครับขันทั้งวัน นะครับการให้นะครับช่วง นกถ่ายขนนะครับ เราควรให้นะครับเดือนละ หนึ่งถึงสอง เม็ดเท่านั้น นะครับ จนกว่าขนจะเต็ม นะครับ ถ้าขนนกเต็มแล้วนะครับแต่เราอยากให้นก ของเรานี่คึก นะครับเราก็ให้กิน สองเม็ด นะครับ ก็อยู่ได้นานถึงสามเดือน นะครับ ค่อยให้กินอีกครั้ง ข้อควรระวังนะครับถ้าให้นกนะครับเรากินมากจนเกินไปเนี่ยนะครับ จะทำให้นกเขาของเราเนี่ยครับอ้วนเกินไป นะครับนกจะไม่ร้องนะครับจะไม่เล่นนะครับ ควรให้กินพอดีนะครับ สาม วิตามินซี เป็นแบบชนิดเม็ด เราจะป้อนให้นกเป็นเม็ดนะครับหรือบดผสมน้ำก็ได้ครับ แล้วแต่จะสะดวก สรรพคุณนะครับ วิตามินซี ช่วยบำรุงนะครับให้นก ไม่ขาดสารอาหาร นะครับทำให้นก มีความ ร่าเริงนะครับขับถ่ายสะดวก นะครับเราควรบำรุงนะครับ ให้ด้วย ยาวิตามินซีนะครับเพราะเราไม่รู้ว่านกนะครับที่ อยู่ตามป่าตามเขาเนี่ยนะครับเขากินอาหารชนิดใดบ้างนะครับที่มีวิตามินซี นะครับดังนั้นนะครับเราควรให้วิตามินซี กับนกเขาของเราบ้างนะครับเพื่อช่วยบำรุง ร่างกายของนก นะครับวิธีการให้นะครับ วิตามินซีนะครับ ให้กับนกหนึ่งเม็ดนะครับอยู่ยาวนานจนถึง สี่ถึงห้า เดือนเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าให้มากนะครับเกินไป นะครับอาจจะเป็นอันตรายนะครับต่อนกได้นะครับควรระวังนะครับ สี่ ยาแดง เป็นยาที่ใช้ภายนอก เราใช้เมื่อนกนะครับมีอาการนะครับบาดเจ็บเป็นแผล นะครับหรือโดนเหยี่ยวหรือโดนศัตรู นะครับที่เข้ามาทำร้ายนะครับจน เกิดบาดแผลนะครับเราก็ใช้ยาแดงนะครับทาให้นกเรานะครับได้เช่นกัน นะครับ สรรพคุณ ช่วยสมานแผลนะครับของนก ให้หายเร็วขึ้น บรรเทาอาการปวดให้นก นะครับถือว่าเป็นการช่วยให้นกของเราเนี่ยนะครับ หายจากอาการเจ็บปวดได้เร็วขึ้น บางท่านนะครับเมื่อนกบาดเจ็บมานะครับก็ไปให้อยู่ในกรงนะครับอาจจะ หายช้าหน่อย นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ วิธีการนะครับวิธีการใช้ยานะครับเราจะใช้นะครับไม้คัตตอนบัตนะครับ จุ่มยา นะครับแล้วทาลงไปนะครับ ตรงที่เป็นแผล นะครับแต่ขอย้ำนะครับต้องทาให้แบบบางที่สุด นะครับอย่าใส่เยอะ เพราะยาจะทำให้นกนะครับเกิดอาการระคายเคือง นะครับ ข้อควรระวังนะครับ อย่าทาตรงบริเวณแถวแถวขอบตานะครับของนกนะเพราะอาจจะทำให้นกแสบตา นะครับจนถึงขั้นตาบอดได้เลยทีเดียวนะครับ ควรระวังนะครับ ห้า ยาถ่ายพยาธิ เป็นแบบเม็ด พูดถึงยาถ่ายพยาธิแล้วนะครับผู้ทำคลิปนี่ อยากจะให้ใช้ยานะครับจำพวกสมุนไพรนะครับมากกว่านะครับเช่น ใบหมากนะครับเป็นต้น นะครับเพราะยาถ่ายพยาธิแบบเม็ดนะครับมีฤทธิ์ ร้ายแรง นะครับแต่บางท่านนะครับไม่สะดวกในการไปหายาสมุนไพร นะครับมาถ่ายพยาธิให้นก นะครับก็ใช้ยาถ่ายพยาธิแบบเม็ดนี่นะครับให้กิน นะครับก็ได้นะครับแต่ต้องให้แบบไม่เยอะนะครับ วิธีการให้ ยาถ่ายพยาธิหนึ่งเม็ดนะครับเราควรจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วน นะครับให้นกกินหนึ่งส่วนนะครับต่อนกเขาหนึ่งตัวเท่านั้น นะครับ มีระยะเวลานะครับของฤทธิ์ยานะครับ หกถึงเจ็ดเดือน ครับ ข้อควรระวังนะครับอย่าให้ กินยานะครับถี่จนเกินไป นะครับเพราะ จะเป็นอันตรายต่อนกนะครับถ้าจะให้ดี นะครับเราควรนะครับถ่ายพยาธิให้นกนี่ ปีละหนึ่งครั้งนะครับ หก ยาบำรุงนก คือยาที่มีทั้งนะครับชนิดเม็ด และชนิดน้ำนะครับเป็นยาที่ผลิตขึ้น นะครับมาเพื่อให้นกเขาโดยตรง นะครับเพื่อที่จะให้นกเขานี่ กินนะครับ สรรพคุณนะครับ เพื่อบำรุงร่างกายนะครับหรือป้องกันโรคต่างๆนะครับที่มา กับสัตว์ปีกนะครับยาจำพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะนะครับได้เหมือนกัน นะครับเพราะยาบำรุงบางตัวนี่ครับ มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะเข้าไปด้วย ครับดังนั้นนะครับเราควรใช้ยาตามที่ฉลากนะครับข้างขวดบอกไว้อย่างเคร่งครัด นะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตราย ต่อนกเขาของเรานะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สาระน่ารู้นะครับนำมาบอกเล่านะครับให้พี่น้องที่รักนกเขา ทุกท่านนะครับได้ฟังนะครับ เพื่อที่จะนำไป ปรับปรุงนะครับใช้นะครับดูแลนกเขานะครับที่เรารัก ให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ยาปฏิชีวนะครับมักมีผลข้างเคียงนะครับเราควรใช้ยาให้พอดี นะครับอย่าใช้ยาจนเกินขนาดนะครับเพราะจะเป็นอันตรายกับนกของเราได้ ครับถ้าชอบ นะครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์ กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้ทำคลิป นะครับจะได้หาสาระ นะครับมาบอกมาเล่านะครับให้พี่น้องที่รักนกเขานะครับได้ฟังนะครับแล้วเอาไปใช้ ให้เกิดประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้นะครับเพียงแค่นี้นะครับโปรดติดตามนะครับคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ